ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหมาดำสองตัว ฝันเห็นหมาดำสองตัวไล่กัด ฝันเห็นหมาดำสองตัวไล่กัด แปลว่าอะไร ฝันเห็นหมาดำดำสองตัว ฝันเห็นหมาดำสองตัวไล่กัด มีคนคิดร้ายคุณค่ะ มีคนอายุมากกว่า มีผู้ชายที่แก่กว่า มีผู้ชายที่แก่กว่าคุณเนี่ย เขามีลูกมีเมียแล้วนะมีผู้ชายที่อายุมากกว่า บุคคลผู้นี้มีลูกมีเมียแล้ว เขาต้องการจะกลั่นแกล้งเอาชนะคุณ เพราะว่าเคยมาจีบคุณแต่คุณไม่เล่นด้วย มีผู้ชายแก่กว่าคุณเนี่ย มาแอบชอบคุณ แต่คุณไม่เล่นด้วย สำหรับท่านที่เป็นนักเรียนยังเรียนอยู่อ่ะ เป็นนักเรียนม.ต้น นักเรียนมหาลัย นักเรียนม.ปลายอะไรแบบเนี้ย ผลคะแนนสอบจะออกมาดีค่ะ ท่านมีดวงจะได้รางวัล มีดวงถูกหวย มีดวงถูกหวย มีดวงที่จะได้รางวัล ท่านที่ทำงานแล้ว ท่านที่ทำธุรกิจอยู่หรือทำงานแล้วเนี่ยท่านจะได้เงินปันผลได้กำไรจากงานที่ตัวเองทำค่อนข้างเยอะ ท่านจะได้เนี่ยได้เงินได้กำไรจากงานที่ตัวเองทำค่อนข้างเยอะ สาวโสด สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีเพศตรงข้ามมารักมาชอบ คนที่ แต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะได้ลูกสาว ท่านที่ มีแฟนแล้ว หรือแต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะได้บุตรสาวสืบสกุล สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะมีคนมาแอบรักแอบชอบค่ะ แต่ตอนฝันเห็นหมาดำ2ตัวเนี่ยมีคนอายุมากกว่าเนี่ยคิดไม่ดีกับคุณ มีผู้ชายอายุมากกว่าคิดไม่ดีกับคุณ เขาต้องการที่จะเอาชนะคุณ ให้ระวังให้ดี คนโสดเนี่ยจะมีผู้ชายมาแอบรักแอบชอบ เลข นำโชค 93 930 930 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ